สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไปได้หอยแมลงภู่มาค่ะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็ก หอยแมลงภู่ตัวเล็กได้มา2กล่องนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแช่น้ำแล้วก็นึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้ม อร่อยอร่อยค่ะ ไปดูกันค่ะ เพื่อนๆค่ะ หอยเราล้างแล้ว แล้วก็ใส่ซึงเรียบร้อยแล้ว นึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็รอสุกอย่างเดียวนะคะ ก็เลยได้ใบกระเพรานะคะ โหระพากระเพราได้ใบกระเพราฝรั่งนะคะ ได้ใบกระเพรามาใส่กับหอย ไม่มีใบโหระพานะคะ ก็เลยใส่กระเพราเราลงไปนะคะ กระเพราก็ยังสวยนะคะ ก็ยังมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ยิ่งหนาวยิ่งแตกนะคะ สู่ทีนี้ก็รอนะคะ เราปิดไว้สักพักหนึ่ง เรารอสักครู่นะคะว่าหอยจะสุกเดี๋ยวจะไปทำน้ำจิ้มกันนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้มที่เราทำก็ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ปั่นไม่ละเอียดด้วยนะคะ คือน้ำพริก คือน้ำจิ้มของเราเผ็ดมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ใช้พริกสดนะคะ ที่ได้จากสวนพี่ป้อมนั่นแหละนะคะ เผ็ดมากๆนะคะ นำมาปั่นประมาณ 7-8 เม็ดค่ะเพื่อนๆ เผ็ดมากๆค่ะ แล้วก็กลิ่นของเขานะคะจะเป็นกลิ่นของพริกไม่สุกนะคะ จะเป็นเขียวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าบอกได้เลยว่าเผ็ดมากๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะสาวแปมก็มีหอยมาฝากนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะ ตัวเล็ก ตัวเล็กๆนะคะ กับน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ไม่มีผักไม่มีเส้นไม่มีอะไร แต่หอยแล้วก็สะอ่อนหอยค่ะ นี่ตัวใหญ่ๆจังสี่เด้อค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตกมา ครับ เพื่อนๆ น้ำพริก เผ็ดมาก ไว้ข้างนี้เนาะ น้ำพริกเผ็ดมากค่ะ แต่ว่า กินแก้เผ็ดนะคะ นี่ ปาดออกมาแบบนี้ก็กินเลย แล้ว ใบกะเพรา นะคะ หอยของเรา ตัวไม่ใหญ่ เพราะฉะนั้น กินได้เป็นโล2โล3โล เพราะมีแต่เปลือก หอยตัวแค่นี้ แซ่บ แซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง เนื้อหอยเขาหวานหวาน มิชมุเชนะคะ หวานมาก หอยตัวเล็กแต่ว่า ตัวเขาก็ อวบมากๆ พริก ตำ ใส่เห็ดแก้คาวค่ะ พี่น้องจ้า น้ำพริกเนี่ย เผ็ดมากๆ แปมเผ็ดแล้วจ้า ไม่มีผัก ไม่มีเส้น เพราะว่า อยากกินแต่หอยกับน้ำพริก แต่เผอิญว่า น้ำพริกจิ้มมันเผ็ดมาก หอยอวบอวบค่ะ เนี่ย จ้ำน้ำพริก จ้ำหลายก็บ่ได้ มันเผ็ด ก็ พริกนี้ ซื้อ พริกนี้ได้กับพี่ป้อมมาเมื่อเดือนที่แล้ว ก็ใส่ในตู้ธรรมดาค่ะ ยังสดใหม่มากเลย วันนี้ก็สั่งอีก จะส่งไปให้พี่น้อยด้วย 3 กิโลนะคะ พริกจะไม่ค่อยแดงแล้วนะคะ เพราะว่าเย็นแล้ว อากาศแล้ว แดงไม่ทัน แดดเข้าน้อย แซ่บหลาย เผ็ด เผ็ดแบบบ่อยากจ้ำค่ะ บ่กล้าจ้ำ เผ็ดจ้า บ่กล้าจ้ำเลยพี่น้อง มันเผ็ด หอยแมลงภู่ได้ที่ลีเดอร์นะคะ มีอยู่สองแพ็ค เห็ด หอยจะมีเดือนที่มีรอเรือ ที่มีตัวแอนะคะ ตัวแอ เดือนนี้เดือนอะไร September ก็มีตัวแอนะคะ ถ้าเดือนไหนไม่มีตัวแอ เห็ดก็ หอยก็จะไม่มีนะคะ เฮ้ย พี่น้องขาเผ็ด บ่กล้าจ้ำหลาย มันเผ็ด นี่แหนม แหนมหมู มื้อนี้เฮ็ดงานเมื่อยค่ะ เมื่อย เมื่อย มากินอีกโตพี่น้อง <coughs> เนี่ย แต่ว่าหอยรอบนี้ตึง พุ้นน่ะ ตัวน้อยๆ แต่ว่าหอยเต็ม หอยแน่นนะคะ แซ่บ หอยสดมากๆ สังเกตได้เลยค่ะ หอยสดมากจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาหวานมากเลย เอาละพี่น้องจ๊ะ หอยถาดใหญ่ๆ กินไม่หมด อิ่มมาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สาวแป๋มต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย